สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในค่าย พี จี แบบจอใหญ่จอยักษ์ก็ต้องเกมนี้เกมเดียวเลยนะ สมบัติของผู้จิ๋วนะเกมนี้เต็มจอในค่าย พี จี มาดูกันเลยดีกว่า หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน นานพอสมควรนะ วันนี้เอาเข้ามา สองร้อย สตาร์ท bet สิบไปก่อนละกัน นะจ๊ะ ค่อยๆขยับนะจ๊ะยี่สิบหมุนไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะ ไม่เสียดายด้วยนะจะเอาเข้ามาสองร้อยแต่ถ้าแตกล่ะ มาดู ไปได้เรื่อยๆ ถ้าแตกล่ะ วายยังติดอยู่ วายมาอีกแล้วครับผม เอายังไงขอขอเถอะ โอ้โห รัวๆ รัวๆ ไม่กลัวใคร ถ้าเป็นปลาร้าก็คงแซ่บนัวแหม ขาดนิดเดียวได้ไปต่อ ถ้าเป็นปลาร้าก็คงแซ่บนัวไม่กลัวใครนะ <laughs> กระตุกเบ็ดสิจ้ามาดีมาทำสามโนแบบนี้ ลุยเลย วุดไปแล้วหนึ่งเปิด อาวุธและสอง กระตุกเบ็ดปุ๊บวุดปั๊บแรงครับเนี่ย เที่ยงคืนยี่สิบหกนะจ๊ะ เที่ยงคืนครึ่ง เวลาประมาณนี้เคแถวสองคิวยังได้ทั้งคิวทั้งเคนะ ขนมปัง อุ้ยรัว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 เหมือนสั่งได้ เอแถวสามจัดเฮ้ย scatter สามว่ะ เพื่อนๆ scatter สามว่ะ ต้องการอีกหนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้น เรียบร้อย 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 โอ้โห แค่นี้ก็หวานแล้วอ่ะ สิบยังอยู่ยังเหนียวอยู่ ถ้าเคมาแถวแรกก็ยังเหนียวอยู่นะ ติดวายยังเหนียว scatter หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว โอ้โห โอ้ my god เลยแบบนี้ ร้องโอ้โห โอ้ my god เลยเพื่อน scatter เข้าห้า ไปต่อใส่ให้ยับ ใส่ให้ยับ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วช็อตนี้ ช็อตนี้พี่เอ๋ย จังหวะเวลาสำคัญนะบอกเลยพี่จ๋า วายยังคงติดอยู่ ยังเหนียวอยู่ ขนมปังแถวแรก อุ้ย ยังได้วายอยู่ ขนมปังแถวแรกมา ไหนๆจะยาวแล้ว ยาวให้สุด scatter มาอีกหนึ่ง นะ ดูไม่ผิด scatter หกแล้ว สิบเก้าหมุน โอ้โห ตายแล้ว หมุนกันเละเทะเลย เจอสิบเก้าหมุนแจ็คพอต เขาเรียก วี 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 แจ็คพอตนะ โคตรแจ็คพอตอยู่ตรงนี้นี่เอง อ้าว ติดหน่อยจ้า กระตุกตัวคูณนิดนึง โอเค เรียบร้อย เข้า scatter ไม่ขออะไรนอกจากขอให้ต่อแบบยาวๆนะ เท่าไหร่เท่านั้นบอกเลยว่าถ้าเข้าดีแบบนี้ไม่ขอไปต่อเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าถ้าเราไปต่อโอกาสวืดสูงมากนะ เออโอกาสวืดสูงมาก ถ้ายังไงได้แค่ไหนก็เลิกแค่นั้นย้ำเตือนกันอยู่ทุกครั้งทุกคลิปนะจ๊ะ ไม่แจ๋วจริงไม่เจ๋งจริง อย่าได้ไปต่อ เก็บน้อยๆค่อยๆสะสมไป สวย อย่างนั้นแหละ คูณสิบอย่างนั้น โอ้ยแบบนั้นแหละที่รักคูณสิบเอ็ด ก้อนโตไปอีกหนึ่งแมตช์ ซุปเปอร์จ้า อีกสิบหมุนแตกไหมหมื่น ไม่แตกก็ต้องแตก ขอให้แตกเถอะโอ้โหเคมาแบบนี้ติดวายละสิ ติดวายละสิได้ทั้งสิบได้ทั้งคิว สวยสวยเจแถวแรกมาไหม โอ้ยไม่มา ถ้ามานี่คูณสิบห้านะคูณสิบหกเลยนะ ความฝันกลายเป็นจริงอย่าง อีกสามเคสสุดท้าย สามเคสสุดท้ายแตกไหมหมื่น อ้าวเหมือนจะว่าว โอ้ยอีกนิดเดียวขอเถอะ ขอเถอะขอเถอะคนสวย โอ้โหไม่มา สุดท้ายเพื่อน โอ้โหเรียกได้วืดยาวเลย สิบเก้าหมุนวืดโคตรยาว นะแต่ไม่ว่ากันละกันเอามาสองร้อยตอนนี้เจ็ดเจ็ดอีกแล้วนะหรือว่าเวลานี้มันให้แตกสูงสุดแค่ เจ็ดเค ก็ไม่รู้นะแต่ว่ายังไงก็แตกเออเอามาหลักร้อยแตกหลักพันกันอีกแล้วจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่ควรรับชมนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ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 